สวัสดีตอนเช้าทุกคนจ๋าโอ้เบิ่งเนี่ยอันนี้รดน้ำผักเรียบร้อยแล้วก็เลยสิพามุจามาเบิ่งอันนี้นะคะเป็นต้นกล้าสำหรับที่จะไปปลูกนะมันจะเป็นผักสลัดนะคะเพราะว่าจะเป็น green oak red oak นะคะจะเห็นป่ะคะสีแดงๆขึ้นมาแล้วอันนี้ใกล้แล้วเด้อค่ะเด้อก็ประมาณหกใบนะคะฉันกะสีเอาเพิ่นไปลงนะคะตอนนี้เพิ่นก็ได้สมมติว่ามานับใบกันเนาะสมมติต้นนี้ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอีกจังน้อยนะคะอีกประมาณห้ามือนะคะฉันสิเอาลง อ่าหนานไงก็คือต้องไปเตรียมดินนะคะเพื่อปลูกเนาะพี่น้องจ๋าเนี่ยจ้ะ เพื่อปลูกเนาะ ก็จะปลูกหลายอย่างหลายแนวอยู่จ้ะช่วงนี้หน้าหนาวนะคะหน้าหนาวกับของออสเตรเลียก็จะเป็นมิถุนากรกฎาสิงหาเนาะตอนนี้พฤษภาอยู่มันเป็น autumn อยู่นะคะแต่ว่าอากาศมันเริ่มเย็นลงเรื่อยๆแล้วค่ะบางมื้อก็หกองศาเก้าองศาเจ็ดองศาบางมื้อก็สองตัวละอ่าสองหลักนะคะก็คือสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามกันแล้วแต่นะคะแต่ว่ามื้อเช้านี้ตื่นขึ้นมาก็ตื่นสวยจังหน่อยเกือบแปดโมงกับประมาณ เท่าไหร่ละสิบห้าองศาก็คือเย็นอยู่จ้ะสิบสี่ สิบห้าองศานะจ๊ะเย็นอยู่เนาะนี่ละจ้าพามาเบิ่งเบี้ยผักนะคะ red oak เนาะนะคะ เบี้ยผักต่างๆก็คือปลูกไว้จังเสียค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งผักหน้าหนาวอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ปลูกแล้วก็งามพอกำลังจะได้เก็บเด็ดกินแล้วแต่ว่าเมื่อคืนก็แหกเลิกแล้วค่ะเด็ดประมาณสามสิบต้นแล้วนะไปเข้าไปเบิ่งกันนะจ๊ะเนาะก่อนไปก็จะมีผู้ซอยคือเก่าละค่ะใส่เสื้อกันหนาวให้เพิ่นนะคะ Teddy come on come on babe come with mommy yeah come on เพิ่นหูตึงนะคะแต่ว่าก็เว้ากับเพิ่นนะจ๊ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะเป็นผักรวมนะคะผักชีรวมของฉันนะคะไม่ว่าจะเป็นชีราวนะคะทุกคนแล้วก็ขึ้นฉ่ายไทยเนาะ แล้วก็ผัก หอมป้อมบะจ้าโอ้ยระเบิงแน่นอนมากินได้เนี่ยต้องมาจับนอนนี่มันขึ้นในเนี่ยระเบิงพูดน่ะกินละแถบนึงละอันอีกสองสามมื้อบ่เหลือดอกจ้ะพี่น้องนี่ นี่บางเทื่อนะคะฉันเคยเอาเอาขึ้นฉ่ายไปใส่ย่ำเนาะคนไปคนมา นอนอยู่ใต้ใบมันก็ตักออกกินต่อแล้วก็ทดสอบแล้วว่ามันเป็นหนอนนะเพราะมันอย่างอื่นนะมันเป็นแบบมีฝักนะมันนะ ก็เลยคิดว่าเอาบ่เป็นอย่างดอกบ่เป็นเชื้อโรคที่อันตรายต่อร่างกายก็เลยกินต่อไปละพี่น้องจ๋านี่ก็จะมีพวกโหระพาฝรั่งนั่นเด้ เอามาปลูกเนี่ยผัก ผักอีตูแต่ว่าผักอีตูนี่ก็จะเป็นแนวเนี่ยค่ะแล้วเบิ่งเนี่ยเอียงมากินเพิ่นฉันตัดดอกมันได้นี่อ่าบักพริกนะคะ เนี่ยจ้ะปลูกกระถางเดียวกินคนเดียวก็ เรียบร้อยค่ะไม่ต้องปลูกเยอะแต่ว่าฉันกำลังแซ่ในไม้ปลูกก็จะต้องปลูกประมาณว่ารอดหนาขึ้นไปเช่นกินชุ่มนี้แล้วชุ่มนั้นก็พร้อมกินเลยจังเสียค่ะในการปลูกผักของฉันนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะพี่น้องนะ แล้วก็จะมีทุนนะคะปลูก อากาศเย็นเพิ่นกับบ่เป็นปัญหาได้ทุกคนนอนก็ชอบมาใช่นะคะฉันก็หดน้ำบ่อยๆเพราะทุนเพิ่นมักน้ำเนาะพี่น้องเนาะก็เอาวางไว้ในกระถางใหญ่ก็ไว้ทำพันธุ์นะคะเพราะว่ายานมันสูญพันธุ์นะคะเนี่ยจะผักต่างๆที่บ้านก็จะบีอ๋ออีกอันนึงนะคะเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกอันนึงนะตีกลับนะคะตีโค้งตีโค้งเอามาลูก อ่าอันนี้ก็คืออ่า แครเนาะ แคล้วแคล้วบ่เออแคล้ว ฉันซื้อเป็นร่วมสีมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะคะเวลาเราเด็ดกินมันบ่พี่น้องจ๋ามันก็จะโป่งขึ้นมาเนี่ยสวยอันนี้ใส่ปุ๋ยใส่ใส่อะปุ๋ยขี้ ขี้ไส้เดือนขี้หนอนนะคะอยู่ใต้ต้นไม้เดี๋ยววันหลังจะพาไปรีวิวให้เบิ่งนะคะเนาะเนี่ยจ้ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแคล แคลเนาะมีประโยชน์มากมายมหาศาลนะคะบอกว่านะคะอาถัดไปนะท่านผู้ชมค่ะที่พาไปเบิ่งอีกอันนึงนะคะที่ปลูกไว้กินนะคะไว้ใส่ก๋วยตอกก๋วยเตี๋ยวหยอกยำเนี่ยค่ะผักบุ้งใหญ่เห็นบ่มุเจ้าจ๋า เดี๋ยวเสียน้ำมาใส่เพิ่นอีกอยู่หน้าหนาวเพิ่นกับป้มดีปัญญังแล้วเบิ่งเนี่ยนี่แหละจ้ะพ่อได้กินอยู่พี่น้อง เนี่ยพ่อพ่อได้หายคิดถึงบ้านนะจ๊ะพี่น้องจ๋า แล้วก็อีกต้นหนึ่งอ่ะที่จะนำเสนอนะคะกวางตุ้ง อันนี้บ่แน่ใจว่ากวางตุ้งไทยหรือกวางตุ้งเทศเนาะเพราะว่าฉันต้องถามเบิ่งดอกมันฉันฉันอยากกินหรือว่าอยากปลูกกวางตุ้งไทยอยู่เลยวัดหนึ่งปลามันบ่พี่น้อง เอาดอกมันเป็นหนึ่งนี่ต้นนี้ปลูกใส่กระถางสวยๆดินงามๆเพราะว่าอยากจะได้พันธุ์มันไงคือแบบว่าสูญพันธุ์ง่ายเพราะว่าปลูกเจ้าของใส่ดินแบบว่าบ่ถูกต้องนะตอนแรกนะคะเดี๋ยวนี้รู้แล้วว่าปลูกผักควรจะใส่ดินเอียงนะคะตอนนี้นะอันนี้เป็นมะเขือคืนนะพี่น้องจ๋ากำลังจอดอกนะไว้แดดร่อยแดดเซาเลยนะคะแล้วก็ผักอีตู ผักอีตูเดี๋ยวอ่าเมล็ดมันกัดไว้ทำพันธุ์เอาแนวเนาะผักอีตูนะจ๊ะพืชผักสวนครัวกับประมาณนี้นะคะที่แบบว่า ต้องมีไว้ในครัวเรือนนะพี่น้องจ๋าเนี่ยค่ะแดดเช้าๆนะคะตอนนี้ก็สิประมาณเกือบยี่สิบองศาแล้วละมั้งช่วงนี้แดดแรงนะคะตอนเช้าตาน้ำนี่ก็บ่ค่อยสวยปานใดแล้วค่ะก็จะมีเอียงกับขนอกขนาดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเบิ่งนะฉันว่านไปทั่วไปทีบขนาดขึ้นชาย อ่าชีเล่าฉันก็ว่านไปน้ำกันเห็นบ่ที่แมงวันมาตอมนี่เพราะว่าฉันเอาไข่มาลง <laughs> นะหอมเปย์ก็มีเพราะว่าต้องบำรุงเขาหนาเพราะดินตรงนี้บ่ค่อยงามไงฉันก็เลยเอาไข่ผงชูรสมาโรยนะคะมาสาดใส่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีแบบพริกสำหรับตำตำแก้วนะคะอ่านกินอ่าผักสวนครัวในนี่ก็สิตำแก้วกับหนึ่งปลานิ่นว่าซั่นต่อไปแต่ว่ายังบ่มีปลานิ่นอยู่นะนะแมงวันขอประทานโทษด้วยพี่น้องแล้วก็ผักปรางแดงนะปลูกมันหล่นเองแล้วก็ว่านเองปลูกเองนะจ๊ะผักปรางแดงถ้าลำต้นกับอันนี้เนาะที่มันเจ้าเปล่าเนาะแล้วเบิ่งเป็นหมากแล้วพี่น้องจ๊ะ นี่แหละจ้ะพืชผักสวนครัวที่สามารถพอกินได้นะช่วงนี้นะคะอ๋อมีอีกอันนึงนะที่พาไปเบิ่งอีกอันนึงงามงาม เนี่ยจ้ะบ่พามาเบิ่งก็เป็นไปบ่ได้นะพี่น้องจ๋ามันงามค่ะงามแน่เอามาจากเพื่อนคนไทยนะคะไปซื้อของเพื่อนเอาแล้วเพื่อนก็ก็คือสิซื้อเพิ่นนั่นแหละแต่ว่าไอ้อันนี้กระเด็ดมาประมาณสองสามยอดนะคะเนาะ มันก็แพร่พันธุ์หลายเด้แต่ทางนี้ฉันปลูกใส่บัวแดงนะบัวแดงก็บ่เป็นหมากเป็นหน่วยได้ปีนี้ก็คือว่าสิบ่ได้กินดอกตำตำบัวแดงใส่ตำบักหุ่งตำซั่วตำมั่วเป็นซั่นนะเครื่องพืชแล้วก็ผักกระแยงนี่แหละจ้ะเอามาสามสี่ยอดนึงนะแพร่พันธุ์เยอะแยะแล้วก็แจกหมู่ไปนำเพื่อนคนไทยมาฉันก็เด็ดให้เด็ดให้นะคะพี่น้องจ๋านี่จ้ะสำหรับแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะโอ้ยอ้อมหอยไปจังซั่นเนาะโอ้ยสวยสวยสวยเดี๋ยวเบิ่งแน่จบท้ายคลิปด้วยผักกระแยงเด้อพี่น้องเนาะยอดแต่เลือดเด้อนี่พี่น้องจ๋าบ่แม่นอยู่ขอนแก่นเด้อ ลาไปก่อนจ้า สวยๆผักกระแยงสวยๆนะจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง